สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องฟุตบอลไทยทุกๆท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอ เอฟ ดี Channel เรามาพบกันเป็นประจำมาสรุปผลฟุตบอลทั่วไทย รวมถึงสรุปตารางคะแนนทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองและไทยลีกสาม รวมถึงฟุตบอลไทยวีแมนลีกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่ สามสิบเอ็ด มีนาคม ว่าแต่ละทีมที่ลงเล่นมีผลงานเป็นอย่างไรกันบ้าง ก่อนที่จะไปรับชมเรื่องราวในคลิป ฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผม มากันที่ผลฟุตบอลลีกสูงสุดอย่างไทยลีกหนึ่งกันก่อน เป็นเกมนัดที่ ยี่สิบสอง ของฤดูกาล ในเกมคู่วันอาทิตย์ คู่แรกคิกออฟเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเกมในคู่ระหว่างบุรีรัมย์ยูไนเต็ด เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเชียงรายยูไนเต็ด โดยเกมนัดนี้นั้นเป็นการประเดิมการคุมทีมปราสาทสายฟ้านัดแรกของจอร์จินโญ่กุนซือชาวบราซิล เริ่มเกมมานาทีที่ สิบแปด เจ้าบ้านบุรีรัมย์ได้ประตูแรกขึ้นนำเร็ว จากจังหวะเติมขึ้นมาทางฝั่งซ้ายของศศลักษณ์ไหประโคน ก่อนปาดเข้ามาที่จุดนับพบให้กับสุภชัยใจเด็ด วิ่งมายิงเปลี่ยนทางเข้าประตูไปให้ทีมปราสาทสายฟ้าขึ้นนำไปก่อน หนึ่งประตูต่อศูนย์ แต่เชียงรายทีมเยือนก็ไม่ยอมง่ายๆมาตามที่เสมอได้สำเร็จ ทักทายใจหาญจ่ายบอลให้กับโรดิกินโยยิงไกลเสียบเสาจากนอกกรอบเข้าไปแบบสวยงาม ส่งกวางโซ้งมหาภัยตามตีเสมอเป็น หนึ่งประตูต่อหนึ่ง ในนาทีที่ ยี่สิบแปด ก่อนที่จะจบครึ่งแรกไปที่สกอร์นี้ ต่อมานาทีที่ หกสิบเอ็ด บุรีรัมย์มาได้ประตูขึ้นนำ จากจังหวะที่นฤบดินทร์เวสโนดม เติมขึ้นมาเล่นเกมรุกก่อนจะปาดเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับสุภชัยใจเด็ด คนเดิมวิ่งมาชาร์จจ่อๆเข้าประตูไปส่งปราสาทสายฟ้าขึ้นนำอีกครั้ง สองประตูต่อหนึ่งต่อมาทีที่ เจ็ดสิบห้า บุรีรัมย์ขึ้นเกมมาสุภชัยใจเด็ด ชิปบอลมาให้กับกิเมปิสโซลี่ แต่โดนเวสโกฟิลิโปวิชเหนี่ยวล้มลงไปในกรอบเขตโทษ จังหวะแรกผู้ตัดสินไม่ว่าอะไร แต่มีการเช็ค วี อาร์ เกิดขึ้น พร้อมกับให้ผู้ตัดสินไปดูจอ วี อาร์ ที่ข้างสนาม ซึ่งผู้ตัดสินในสนามนั้นดูภาพรีเพลย์เสร็จ แต่ก็ยังยืนยันคำตัดสินเดิม กวางโซ้งรอดพ้นจากการเสียจุดโทษ จบเกมบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะเชียงรายยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ สองประตูต่อหนึ่ง เรามาดูสถิติเกมคู่นี้กัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นบุรีรัมย์ที่ทำได้ดีกว่าที่ หกสิบสองต่อ สามสิบแปดเปอร์เซ็นต์ การจ่ายบอลก็เป็นบุรีรัมย์ที่ดีกว่าที่ ห้าร้อยสิบสอง ครั้ง สำเร็จ สี่ร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง ส่วนเชียงรายจ่ายบอลอยู่ที่ สามร้อยสิบสอง ครั้ง สำเร็จ สองร้อยห้าสิบเอ็ด ครั้ง ส่วนโอกาสยิงก็ยังเป็นทางฝั่งของบุรีรัมย์ที่ทำได้ดีกว่าถึง สอง เท่าตัวที่ สิบหก ครั้งยิงตัวกรอบ สี่ ครั้ง ส่วนเชียงรายนั้นมีโอกาสยิง เจ็ด ครั้งยิงตัวกรอบ สอง ครั้งเตะมุมในเกมนี้เป็นบุรีรัมย์ที่เป็นฝ่ายเตะมุมอยู่ทีมเดียวเลยที่ สี่ ครั้ง การฟาวล์เป็นเชียงรายที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ สิบแปดต่อ สิบสาม ครั้ง ส่วนใบเหลืองในเกมนี้นั้นเป็นเชียงรายเหมาได้ไปฝั่งเดียวเลยที่ สอง ใบ มากันที่คู่ที่สองของวันคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นเกมในคู่ระหว่าง muangthongunited เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของวิสเซโร เอฟซี เริ่มเกมมาเป็นเมืองทองเจ้าบ้านได้ประตูขึ้นนำเร็วจากจังหวะเปิดด้วยซ้ายของทิสตองโด ไปที่เสาไกลให้กับวิลเลียมป๊อปโคกจอจอไปติดเซฟยศพลเทียงดาแต่บอลไปก็ทางเซฟาเชโปวิดได้ซ้ำโล่งๆเข้าประตูไปส่งกิเลนพยองออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ในนาทีที่แปดก่อนจะมาหนีห่างเพิ่มเป็นสองประตูต่อศูนย์จากจังหวะที่เจริญศักดิ์วงกรเล่นชิง หนึ่งสอง กับธนวัฒน์ซึ้งจิตถาวรก็จะหลุดไปยิงมุมแคบผ่านตัวยศพลเทียงดาเข้าประตูไปในนาทีที่สิบสี่ต่อมาในนาทีที่ ยี่สิบห้า เมืองทองขึ้นเกมมาตรงกลางประเมศอาจวิไลจ่ายบอลมาทางซ้ายให้กับสวาเชโปวิดก่อนไหลบอลให้กับเจริญศักดิ์วงกรยิงโล่งๆเข้าประตูไปแต่น่าเสียดายที่จังหวะนี้เชโปวิดนั้นยืนเหลื่อมล้ำหน้าไปก่อนเลยทางด้านของกิเลนพยองนั้นเลยชวดได้ประตูที่สามไปแบบน่าเสียดายหลังจากนั้นเทโรไม่ยอมแพ้ง่ายๆเชียวซูมูรับบอลจากยาเชอิสลาเม่ก่อนจะแต่งบอลหลบอีแจซองและยิงจากนอกกรอบไปฉลับสถาพรแดงสีบอลเปลี่ยนทางเข้าประตูไปในนาทีที่สามสิบห้าส่วนมกรโล่เงินตีไข่แตกไล่ขึ้นมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งกลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังได้ไม่นานเมืองทองก็มาหนึ่งห่างเป็นสามประตูต่อหนึ่งจะจังหวะที่วิลเลียมป๊อปหลุดกับดักล้ำหน้าก่อนจะเลี้ยงไปสุดเส้นและปาดเข้าไปที่หน้าประตูแต่บอลไปติดกองหลังเทโรเด้งกลับมาเข้าทางป๊อปอีกครั้งหนึ่งได้ยิงเข้าประตูไปในนาทีที่หกสิบเอ็ดส่งกิเลนพยองหนีห่างเพิ่มไปเป็นสามประตูต่อหนึ่งพร้อมกับเป็นประตูปิดก่อนในเกมนี้จบเกมเมืองทองยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะปริสเทโร เอฟ ซี ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่ง เรามาดูสถิติเกมคู่นี้กันคู่นี้มี stat ที่สูสีกันเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นเมืองทองที่เหนือกว่าเล็กน้อยที่ ห้าสิบสองต่อสี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ การจ่ายบอลก็เป็นเมืองทองที่ทำได้ดีกว่าที่ สี่ร้อยหกสิบเจ็ด ครั้งสำเร็จไป สามร้อยแปดสิบหก ครั้งส่วนเทโรนั้นอยู่ที่ สี่ร้อยสิบเก้า ครั้งสำเร็จไป สามร้อยสี่สิบสาม ครั้งโอกาสยิงนั้นเป็นเทโรที่ยิงมากกว่าที่ สิบเจ็ด ครั้งยิงตรงกรอบ สี่ ครั้งส่วนเมืองทองมีโอกาส สิบเอ็ด ครั้งและยิงตรงกรอบมากถึง เก้า ครั้งส่วนเตะมุมในเกมนี้เป็นเมืองทองได้โอกาสมากกว่าเล็กน้อยที่ สองต่อหนึ่ง ครั้งส่วนการฟาวล์เป็นเทโรที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ สิบสามต่อห้า ครั้งและใบเหลืองในเกมนี้เป็นเทโรที่โดนอยู่ฝ่ายเดียวเลยที่ สี่ ใบ มาต่อกันที่คู่ที่สามของวันคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเกมในคู่บิ๊กแมตช์ประจำสัปดาห์นี้ระหว่างแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ ChonburiFC เกมเริ่มมาได้ สิบเก้า นาทีเป็นเจ้าบ้านแบงคอกขึ้นนำก่อนแต่จังหวะลากขึ้นมาทางฝั่งซ้ายทางด้านของวันเดอร์หลุยก่อนจะไหลมาให้กับบัสเซลเจอร์ดี้ที่เติมมาเสาแรกแต่งบอลหลบกองหลังแล้วยิงมุมแคบผ่านมือแพทริกเดโต้เข้าไปส่งทางฝั่งของแข้งเทพออกนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์กลับมาเล่นต่อในครึ่งเวลาหลังได้เพียงแค่สามนาทีเจ้าบ้านก็มาบวกเพิ่มได้หนึ่งประตูแต่จังหวะที่วันเดอร์หลุยยกบอลข้ามให้กับรุ่งรัฐภูมิจันทึกที่เสาไกลแปบอลเข้ากลางให้กับวิลเลียมมอต้ายืนโล่งๆแปบอลเข้าประตูไปแบบนิ่มๆส่งแข้งเทพนี้ห่างไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ก่อนที่อีกสามนาทีถัดมาวันเดอร์หลุยดีดไซก้อยออกมาทางซ้ายให้กับพิพัฒน์โนชชัยยาล็อบบอลเข้าเท้าขวา ตัดเข้าในก่อนซัดแสกหน้าแพทริกเดโต้เข้าประตูไปส่งแข้งเทพหนีเพิ่มไปเป็นสามประตูต่อศูนย์จากนั้น บี ยู ก็ยังไม่ผ่อนเกมรุกมาได้เพิ่มอีกหนึ่งลูกจากฟรีคิกทางฝั่งขวาเปิดเข้ามาฉลับกำแพงมาเข้าทางวิลเลียมมอต้าที่ยืนโล่งๆอยู่หน้าประตูได้แต่งหนึ่งจังหวะก่อนวอลเล่ด้วยขวาเข้าประตูไปเป็นลูกที่สองให้กับเจ้าตัวในเกมนี้และเป็นลูกหนีห่างเป็นสี่ประตูต่อศูนย์ของพลพรรคแข้งเทพในนาทีที่หกสิบหกก่อนที่ในช่วงท้ายเกมชลบุรีจะมาเหลือผู้เล่นสิบคนจะจังหวะเล่นนอกเกมของพิทักษ์พิมพ์แป้ที่เหมือนจะไปสาวหมัดเข้าหน้าของวิพัฒน์โนชชัยยาผู้ตัดสินมองไม่ทันในจังหวะแรกก่อนจะมีการทักท้วงจากห้อง วี อาร์ ให้ผู้ตัดสินไปดูจอที่ข้างสนามซึ่งภาพมันค่อนข้างชัดเจนเลยทำให้ทางด้านของพิทักษ์พิมพ์แป้นั้นโดนไล่ออกจากสนามไปในนาทีที่แปดสิบสองของเกมฉลามชลเหลือตัวผู้เล่นสิบคนและจากนั้น บี ยู ที่ตัวผู้เล่นมากกว่ามาบวกประตูเพิ่มและเป็นวีรเทพป้อมพันธ์ที่ตัดบอลจากบุริโลโอลิเวราเฟตัสหลุดมาหน้าประตูก่อนไหลบอลให้กับทัศนพงษ์หมวดดารักยิงลอดขาไปถึงเดโต้เข้าประตูไปส่งแข้งเทพหนีไปเป็นห้าประตูต่อศูนย์ในนาทีที่แปดสิบเจ็ดและ บี ยู ก็ไม่ได้ลูกปิดท้ายแต่จังหวะที่วีรเทพป้อมพันธ์ยกบอลข้ามกองหลังให้กับทศวรรษลิ้มวรรณเสถียรหลุดจากกลางสนามก่อนแตะบอลหนีกองหลังเข้าไปยิงประตูปิดกล่องในเกมนี้ในนาทีที่เก้าสิบบวกหนึ่งจบเกมแบงคอกยูไนเต็ดเปิดบ้านไล่ถล่มเอาชนะ ChonburiFC ที่เหลือตัวผู้เล่นสิบคนไปแบบขาดลอยด้วยสกอร์หกประตูต่อศูนย์ เรามาดูสถิติเกมคู่นี้กัน เปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็น บี ยู ที่ทำได้ดีกว่าที่ ห้าสิบแปดต่อ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ การจ่ายบอลก็เป็น บี ยู ที่ดีกว่าที่ สี่ร้อยสามสิบสาม ครั้งสำเร็จ สามร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ครั้ง ส่วนชลบุรีอยู่ที่ทางด้านของ สามร้อยเก้า ครั้งสำเร็จ สองร้อยห้าสิบ ครั้ง โอกาสยิงเป็น บี ยู ที่เหนือกว่า มีโอกาสยิงถึง ยี่สิบเอ็ด ครั้ง และตรงกรอบมากถึง สิบสี่ ครั้ง ส่วนชลบุรีนั้นมีโอกาสยิงที่ สิบ ครั้ง และตรงกรอบไปเพียงแค่ สาม ครั้งเท่านั้น ส่วนลูกเตะมุมเป็นเจ้าบ้านที่มีโอกาสเตะมุมมากกว่าที่ แปดต่อสี่ ครั้ง การฟาวล์ในเกมนี้ก็เป็น บี ยู ที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ สิบเอ็ดต่อแปด ครั้ง ใบเหลืองเป็นชลบุรีที่โดนไปหนึ่งใบและใบแดงอีกหนึ่งใบ ส่วน บี ยู นั้นไม่โดนค่าโทษในเกมนี้เลย มากันที่คู่สุดท้ายของวันคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาไปเกมระหว่างขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนครปฐมยูไนเต็ดเกมนี้กว่าจะมีสกอร์แรกเกิดขึ้นต้องรอถึงนาทีที่ เจ็ดสิบสอง จะจังหวะขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาของอาทิตย์เบิร์กจ่ายให้กับเลสลี่อาโบยิงไปติดบล็อกก่อนไปเข้าทางอาทิตย์เบิร์กอีกครั้งก่อนจะเปิดบอลไปให้กับทางด้านของเลสลี่อาโบคนเดิมวิ่งมาสะบัดโหม่งเข้าประตูไปส่งเสือป่าราชาบุกมานำไปก่อนศูนย์ประตูต่อหนึ่งแต่เจ้าบ้านก็มาตีเสมอได้ไวจากจังหวะของจักริดพลพลรับบอลจากเบรเนอร์อัลเวสก่อนที่จะเปิดไปที่เสาไกลให้กับทางด้านของพานุพงษ์หาสุริ มงจอจอเข้าประตูไปส่งจงอางพยองตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งในนาทีที่เจ็ดสิบเจ็ดเกมทำท่าจะจบกันที่แบ่งแต้มกันไปแต่เจ้าบ้านนั้นมาได้ประตูในช่วงทดเวลาบาดเจ็บในนาทีบาปจะจังหวะหักมาที่จุดหน้าโพกของพลากรวอกลางหลุดมาทางฝั่งซ้ายให้กับชื่อพงษ์โชติวิ่งมายิงติดบล็อกแต่บอลมากระดอนมาเข้าทางเบนเนอร์อาเวสบางบอลมาให้กับชิสนุพงษ์โชติวิ่งมายิงบอลพุ่งเข้าประตูไป ให้จงอางพยองแซงนำเป็นสองประตูต่อหนึ่งแต่จังหวะนี้มีการเช็ค วี อาร์ เกิดขึ้นและผู้ตัดสินต้องวิ่งไปดูจอที่ข้างสนามแต่จังหวะบังบอลของเบรนเนอร์อัลเวสว่าตัวของเขานั้นไปทำฟาวล์หรือไม่แต่สุดท้ายนั้นผู้ตัดสินก็ยังยืนยันให้ประตูกับทางฝั่งของจงอางพยองในเกมนี้ไปจบเกมขอนแก่นยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะนครปฐมยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง เรามาดูสถิติเกมคู่นี้กันเปอร์เซ็นต์การครองบอลเป็นขอนแก่นที่ทำได้ดีกว่าที่ หกสิบเอ็ดต่อ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ การจ่ายบอลก็ยังเป็นขอนแก่นที่ดีกว่าที่ สี่ร้อยสามสิบ ครั้งสำเร็จไป สามร้อยสามสิบเก้า ครั้ง ส่วนนครปฐมนั้นจ่ายบอลอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบเก้า ครั้งสำเร็จไป หนึ่งร้อยแปดสิบ ครั้ง แต่โอกาสยิงนั้นกลับกลายเป็นนครปฐมที่ได้โอกาสยิงมากกว่าที่ สิบหก ครั้งและยิงตัวกรอบไป เก้า ครั้ง ขอนแก่นนั้นยิงไป สิบเอ็ด ครั้งยิงตัวกรอบ หก ครั้งส่วนเตะมุมในเกมนี้ทั้งสองฝ่ายเตะมุมเท่ากันที่ฝ่ายละสองครั้ง การฟาวล์เป็นนครปฐมที่ทำฟาวล์มากกว่าที่ สิบห้าต่อสิบสาม ครั้ง ส่วนใบเหลืองก็เป็นนครปฐมที่โดนไปมากกว่าที่ สามต่อสอง ใบ เรามาสรุปตารางคะแนนในศึกบอลรีโว่ไทยลีกกันจ่าฝูงเป็นบุรีรัมย์ยูไนเต็ดมี สี่สิบเก้า คะแนนอันดับที่สองเป็นแบงคอกยูไนเต็ดมี สี่สิบห้า คะแนน ตามด้วยการท่าเรือ เอฟ ซี อันดับที่สามมี สี่สิบสอง คะแนน อันดับที่สี่เป็น บี จี ปทุมยูไนเต็ดมี สามสิบเจ็ด คะแนน อันดับที่ห้าเป็นราชบุรี เอฟ ซี มี สามสิบสอง คะแนน ตามด้วยอันดับที่หกเป็น muangthongunited มี สามสิบเอ็ด คะแนน ข้ามมาที่โซนท้ายตารางเป็นตราด เอฟ ซี อยู่อันดับที่สิบสี่มี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับที่สิบห้าเป็น บี ที ประจวบ เอฟ ซี มี ยี่สิบ คะแนน และบริเซโร เอฟ ซี อยู่อันดับสุดท้ายของตารางมี ยี่สิบ คะแนนเท่ากับ พี ที ประจวบ เอฟ ซี แต่ลูกได้เสียนั้น พี ที ประจวบดีกว่า เรามาสรุปดาวซัลโวของศึกไทยลีกหนึ่งอันดับที่หนึ่งเป็นวิลเลียมมอต้าจากแบงคอกยูไนเต็ดขึ้นนำเป็นดาวซัลโวเดี่ยวที่ สิบห้า ประตู ตามมาด้วยสุพิชใจเด็ดรั้งรองดาวซัลโวที่ สิบสี่ ประตู พร้อมกับนำเป็นดาวซัลโวคนไทยณขณะนี้ ตามมาด้วยอันดับที่สามเป็นจองอูกึนจากพีทีประจวบ เอฟ ซี และวิลเลียมลีลาจาก ChonburiFC ทำไป สิบสาม ประตูเท่ากัน อันดับที่ห้าเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายจากการท่าเรือ เอฟ ซี ที่ทำไป สิบสอง ประตู และตามมาด้วยริคาโดซานโตสจากอุทัยธานี เอฟ ซี ที่ทำไป สิบเอ็ด ประตู มาที่แอสซิสต์ของศึกไทยลีกหนึ่งอันดับที่หนึ่งเป็นรอสทาเดรี่จากการท่าเรือ เอฟ ซี ทำไปแปดแอสซิสต์อันดับที่สองเป็นวิเทพป้อมพันธ์จากแบงคอกยูไนเต็ดเซลองกิวจากขอนแก่นยูไนเต็ดและมามูดเอสจากแบงคอกยูไนเต็ดที่ทำไปเจ็ดแอสซิสต์เท่ากัน ตามด้วยอันดับที่ห้าเป็นเททองบุญมาทันจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและธนาเศรษฐ์สุจริตจากตราด เอฟ ซี ที่ทำไปคนละหกแอสซิสต์ มาดูในส่วนของคลีนชีตอันดับที่หนึ่งเป็นวัดคำไหมจากแบงคอกยูไนเต็ดทำไปสิบเอ็ดคลีนชีตตามด้วยอันดับที่สองศิวเทศสูงเนินจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทำไปสิบคลีนชีตอันดับที่สามเป็นกำพลปฐมอาคกุลจากราชบุรี เอฟ ซี ทำไปเจ็ดคลีนชีตอันดับที่สี่เป็นสนนอนุอินจากเชียงรายยูไนเต็ดและชัดชัยบุตรพรหมจากพีทีประจวบ เอฟ ซี ทำไปหกคลีนชีต เรามากันที่ผลฟุตบอลไทยลีกสองกันบ้างนัดที่สามสิบเอ็ดของฤดูกาลในคู่วันอาทิตย์แข่งขันกันสี่คู่ คู่แรกคิกออฟเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นเกมระหว่างลำปาง เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของสมุทรปราการซิตี้โดยเกมนี้มีประตูแรกเกิดขึ้นในนาทีที่สามสิบสี่จังหวะขึ้นเกมมาทางริมเส้นฝั่งซ้ายแล้วเปิดมาให้กับลัวซานโตสบริเวณจุดโทษก่อนแต่งบอลหนึ่งจังหวะก่อนยิงเข้าไปง่ายๆให้รถม้ามรกตขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนที่ในช่วงครึ่งเวลาหลังลำปางจะมาได้เพิ่มจากการเปิดบอลจากทางฝั่งซ้ายเข้าไปตรงกลางให้กับเมธีสารคำก่อนจะยกบอลหนีกองหลังและตวัดยิงเข้าประตูไปแบบสุดสวยในนาทีที่แปดสิบสามส่งรถม้ามรกตหนีห่างไปเป็นสองประตูต่อศูนย์จากนั้นลำปางจะมาบวกเพิ่มอีกหนึ่งประตูจากจังหวะครอสบอลจากทางขวามาให้กับลัวซานโตสเข้าชาร์จจ่อๆเข้าประตูไปในนาทีที่แปดสิบหกและกลายเป็นประตูปิดก่อนในเกมนี้จบเกมเป็นลำปาง เอฟ ซี เปิดบ้านเอาชนะสมุทรปราการซิตี้ไปได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อศูนย์ มากันที่คู่แปดนาฬิกาเป็นเกมระหว่างแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี เกมนี้เริ่มมาได้ ยี่สิบ นาทีเป็นทีมเยือนดราก้อนขึ้นนำที่ก่อนจะจังหวะตับบอลกลางสนามก่อนหลุดมาทางฝั่งซ้ายก่อนจ่ายเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับริคาโดปิเลสยิงโล่งๆเข้าประตูไปส่งดราก้อนปทุมวันบุกมานำก่อนศูนย์ประตูต่อหนึ่งจากนั้นแพร่มาได้ลูกจุดโทษเศรษฐวุฒิวงศายหลุดมาทางฝั่งขวาก่อนโดนปราชญาฝัดสุภาพเบียดล้มลงไปผู้ตัดสินชี้ให้เป็นจุดโทษทันทีและเป็นเอริเวลโตรับหน้าที่สังหารไม่พลาดในนาทีที่หกสิบแปดส่งม้าขนองศึกตามตีเสมอเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งก่อนที่ในช่วงท้ายเกมแพร่จะมาแซงขึ้นนำได้สำเร็จจากจังหวะทิ้งบอลยาวจากหลังขึ้นไปข้างหน้าไปติดกองหลังดราก้อนปทุมวันมงออกไปนอกกรอบเขตโทษด้านซ้ายแต่ทางด้านของละพลวิทย์สุทธิเสนมาเก็บบอลได้แล้วยิงย้อยข้ามหัวประตูเข้าไปแบบสุดสวยกลายเป็นประตูชัยในเกมนี้ส่งแพร่ยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะดราก้อนปทุมวันกาญจนบุรี เอฟ ซี ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง มาต่อกันที่คู่แปดนาฬิกาสามสิบนาทีไปเกมระหว่างสุพรรณบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของนครศรียูไนเต็ดเกมนี้เป็นเกมที่ค่อนข้างเงียบทั้งสองฝ่ายแม้จะพยายามเดินหน้าบุกเข้าใส่กันแต่สุดท้ายไม่เฉียบคมมากพอและไม่มีประตูเกิดขึ้นในเกมนี้จบเกมสุพรรณบุรี เอฟ ซี เปิดบ้านเสมอกับนครศรียูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์ศูนย์ประตูต่อศูนย์ มาที่คู่สุดท้ายของวันคิกออฟเวลา สิบเก้านาฬิกาไปเกมระหว่างคอสตอมยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของจันทบุรี เอฟ ซี เกมนี้ก็จะมีประตูเกิดขึ้นต้องรอถึงช่วงทดเวลาบาดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง จะจังหวะตับบอลแดนกลางก่อนทิ้งยาวขึ้นหน้าให้กับวรินทร์วัชรภัยงามหลุดเดี่ยวแต่ยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูประสิทธิ์ปทุมโยกแต่บอลกระเด็นไปเข้าทางทางด้านของธนดลขาวสะอาดยิงบอลผ่านแนวรับเข้าประตูไปให้คอสตอมยูไนเต็ดเปิดบ้านเฉือนเอาชนะจันทบุรี เอฟ ซี ไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ สรุปตารางคะแนนในศึกฟุตบอลไทยลีกสองประจำคู่วันเสาร์กัน อันดับที่หนึ่งเป็นหนองบัวพิชญ เอฟ ซี มี หกสิบเก้า คะแนน ตามด้วยอันดับที่สองเป็นนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี มี หกสิบหก คะแนน โดยทั้งสองทีมนั้นการันตีการเลื่อนชั้นสู่ฟุตบอลรีโวไทยลีกฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว อันดับที่สามเป็นนครศรียูไนเต็ดมี ห้าสิบหก คะแนน อันดับที่สี่เป็นเชียงใหม่ เอฟ ซี มี ห้าสิบสี่ คะแนน ตามด้วยระยอง เอฟ ซี ทีมอันดับที่ห้ามี ห้าสิบสาม คะแนน อันดับที่หกเป็นอยุธยายูไนเต็ดมี สี่สิบแปด คะแนน อันดับที่เจ็ดลำปาง เอฟ ซี มี สี่สิบเจ็ด คะแนน ไล่ลงมาที่โซนท้ายตาราง อันดับที่สิบหกเป็นคอสซอมยูไนเต็ดมี ยี่สิบเอ็ด คะแนน อันดับเท่ากับเกษตรศาสตร์ เอฟ ซี แต่ทางฝั่งของคอสซอมยูไนเต็ดนั้นประตูที่เสียนั้นดีกว่า ส่วนอันดับสุดท้ายของตารางเป็นกระบี่ เอฟ ซี มี สิบเก้า คะแนน โดยทั้งสามทีมทั้งทางฝั่งของคอสซอมยูไนเต็ด เกษตรศาสตร์ เอฟ ซี และทางด้านของกระบี่ เอฟ ซี ตกชั้นไปสู้ศึกฟุตบอลไทยลีกสามในฤดูกาลหน้าเป็นที่เรียบร้อยแล้ว มาที่ดาวซัลโวของศึกไทยลีกสอง อันดับที่หนึ่งเป็นเดวิสันจากนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี ทำไป ยี่สิบ ประตู อันดับที่สองเป็นจเดลคาปิซาโนจากหนองบัวพิชญ เอฟ ซี ทำไป สิบเก้า ประตู อันดับที่สามเป็นเตียโกชูลาป้าจากระยอง เอฟ ซี ทำไป สิบหก ประตู อันดับที่สี่เป็นมาแวงโรเรนเซนจากนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี ทำไป สิบห้า ประตู อันดับที่ห้าเป็นเกฮูล่าจากนครราชสีมามาด้า เอฟ ซี จูเนียร์บาติสตาจากหนองบัวพิชญ เอฟ ซี กุสตาวินโยจากสุพรรณบุรี เอฟ ซี และโรดิโกมารันเยาจากนครศรียูไนเต็ดที่ทำไป สิบสาม ประตูเท่ากัน มาที่ผลฟุตบอลในศึกไทยลีกสามในรอบแชมเปี้ยนส์ลีกกันบ้างในคู่วันอาทิตย์เป็นคิวของโซนเหนือแข่งขันกันบ้างในเกมนัดที่สี่คู่แรกคิกออฟเวลา สิบหกนาฬิกาไปเกมระหว่างแม่โจ้ยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบ้านค่ายยูไนเต็ดโดยเกมนี้ก็จะมีสกอร์แรกเกิดขึ้นต้องรอถึงนาทีที่ หกสิบเก้า โกกินาริตะลากจีเข้าไปในกรอบเขตโทษแล้วโดนทางด้านของธรรมวัฒน์ไตรล้ำเบียดล้มลงไปในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินชี้ให้เป็นจุดโทษทันทีและเป็นโกกินาริตะที่ลุกขึ้นมาสังหารเองไม่พลาดส่งคาวบอยแม่โจ้ขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์แต่บ้านค่ายนั้นก็ไม่ยอมง่ายๆและตามตีเสมอได้ไวแต่จังหวะเตะมุมที่เปิดให้กับทางด้านของราเนลี่บาโบซ่าขึ้นโขกเน้นๆเข้าประตูไปในทีที่เจ็ดสิบสองส่วนขุนศึกตามตีเสมอได้สำเร็จเป็นหนึ่งประตูต่อหนึ่งหลังจากนั้นช่วงท้ายเกมในทีที่แปดสิบสามกลายเป็นบ้านค่ายพลิกแซงขึ้นนำจากจังหวะหลุดเดี่ยวมาทางฝั่งซ้ายของสตาซี่โอกาน่าแล้วก็ยิงด้วยซ้ายเข้าไปเสาไกลไปแบบเฉียบขาดพร้อมกับกลายเป็นประตูชัยในเกมนี้ส่งทางด้านของแม่โจ้ยูไนเต็ดเปิดบ้านแพ้ให้กับบ้านค่ายยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อสอง มาที่คู่ที่สองของวันคิกออฟเวลา สิบหกนาฬิกาไปเกมระหว่างสายมิตรกบินยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของพิษณุโลกยูนิตี้เกมนี้ประตูแรกเกิดขึ้นค่อนข้างไวจากฟรีคิกด้วยซ้ายของกัปตันทีมเจ้าบ้านสายมิตรกบินอย่างทางด้านของสุเชษฐ์ขุนหนูที่ยิงไปติดเซฟผู้รักษาประตูแต่บอลปิ้นเข้าประตูไปในทีที่สิบสี่ส่งหนุมานขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนที่สายมิตรจะมาได้ลูกจุดโทษในทีที่สี่สิบสามทิติพงษ์ยะคำปิ่นโดนนฤทธิ์คล้ายทรัพย์ เสียบสกัดล้มลงไปในกรอบเขตโทษ ผู้ตัดสินชี้เป็นจุดโทษทันที และเป็นทางด้านของอับเนอร์โกเมสรับหน้าที่สังหารไม่พลาดส่งหนุมานหนีห่างไปเป็นสองประตูต่อศูนย์ต่อมาในที่ หกสิบแปด เป็นยูนิตี้ขึ้นเกมมาทางฝั่งขวา ก่อนเปิดเข้าไปในกรอบเขตโทษให้กับทางด้านของณัฐสิทธิ์ชูสายโบกเข้าประตูไปส่งหนูนาไล่ตีตื้อขึ้นมาเป็นสองประตูต่อหนึ่งแต่สุดท้ายก็ไล่มาไม่ทันจบเกมเป็นสายมิกกบินยูไนเต็ดเปิดบ้านเอาชนะพิษณุโลกยูไนตี้ไปได้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่ง มาที่คู่สุดท้ายของวันคิกออฟเวลา สิบแปดนาฬิกาไปเกมระหว่างมหาสารคาม เอส บี ที เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของศรีสะเกษยูไนเต็ดเกมนี้เริ่มมาถึงนาทีที่ สี่สิบเอ็ด เอส บี ที ขึ้นเกมมาทางฝั่งซ้ายเลโดอัสซัมเซาแทงบอลทะลุช่องให้กับจูริโอโรมาเรลี่ก่อนที่จะโดนไอซักหลำเบลซะผู้รักษาประตูศรีสะเกษรวบล้มลงไปในกรอบเขตโทษผู้ตัดสินชี้ให้เป็นจุดโทษทันทีและเป็นจูริโอโรมาเนลี่ลุกขึ้นมาสังหารเองไม่พลาดส่งทางหน้าของปูม่วงขึ้นนำไปก่อนหนึ่งประตูต่อศูนย์ก่อนที่ในครึ่งเวลาหลังทีมเยือนจะมาตามตีเสมอได้จากลูกยิงนอกกรอบเขตโทษด้วยซ้ายแบบสุดสวยของภัทรพงษ์เพ็งแจ่มในนาทีที่ หกสิบ ส่งลำดวนเพลิงกลับมาสู่เกมได้หลังจากนั้นก็ไม่สามารถทำอะไรเพิ่มกันได้ทั้งสองทีมจบเกมมหาสารคาม เอส บี ที เปิดบ้านเสมอกับศรีสะเกษยูไนเต็ดไปได้ด้วยสกอร์หนึ่งประตูต่อหนึ่ง สรุปตารางคะแนนในศึกฟุตบอลไทยลีกสามรอบแชมเปี้ยนส์ลีกโซนเหนืออันดับที่หนึ่งเป็นศรีสะเกษยูไนเต็ดมีสิบคะแนนการันตีการเลื่อนชั้นขึ้นไปเล่นในศึกไทยลีกสองไปที่เรียบร้อยแล้วเพราะ Head to Head ดีกว่าบ้านค่ายยูไนเต็ดอันดับที่สองเป็นบ้านค่ายยูไนเต็ดมีเจ็ดคะแนนตามด้วยอันดับที่สามมหาสารคาม เอส บี ที มีห้าคะแนนเท่ากันกับอันดับที่สี่สายมิกบินยูไนเต็ดที่มีห้าคะแนนเท่ากันอันดับที่ห้าเป็นพิษณุโลกยูไนเต็ดมีสามคะแนนและอันดับสุดท้ายเป็นแม่โจ้ยูไนเต็ดมีสองคะแนน และทั้งหมดนี้ก็คือผลฟุตบอลทั่วไทยทั้งไทยลีกหนึ่งไทยลีกสองและไทยลีกสามและฟุตบอลไทยวีแมนลีกประจำค่ำคืนวันอาทิตย์ที่สามสิบเอ็ดมีนาคมทุกคู่ทุกสนามนะครับผมไทยนี้เพื่อนๆก็อย่าลืมสมัครแพ็กเกจบอลไทยห้าสิบเก้าบาทต่อเดือนหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทต่อฤดูกาลพร้อมลุ้นรับรางวัลใหญ่รวมมูลค่ากว่าหนึ่งล้านบาทสมัครแล้วไปร่วมสนุกกับกิจกรรมดีๆนี้ด้วยกันนะครับผมถ้าเพื่อนๆความเห็นอย่างไรก็พิมพ์มาบอกกันที่ใต้คอมเมนต์ได้เลยนะครับผมท้ายนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ